ไรนะ คุณจะขาดน้ำภายใน แปด วินาที ดื่มโคลาเพื่อลดการกระหายน้ำ หุยเราอยู่ที่ทะเลทรายอย่างนั้นเหรอ เราต้องแย่งน้ำกันกินแน่เลย
No.
เอาละไป อุ้ยหูเลือดมันลดเรื่อยๆเลยอะทุกคน ทำยังไงดีล่ะ กระป๋องโค้กไม่มาแถวนี้เลยอะอึ๊บหุยเราต้องไปแย่งกระป๋องโค้กกัน โอ้ยกระป๋องโค้กโยนมาทางนี้บ้างสิ นี่ได้แล้วหนึ่งฮึบฮึบอึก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 อุ้ยเลือดมันลดเรื่อยๆเลยอะอุ้ยทุกคนกำลังแย่งกระป๋องโค้กกันทุกคน ไปเร็วใครเอาม้ามาเดินในทะเลทรายวะ โอ้ยอึ๊บกินน้ำก่อนกินน้ำเออ อุ้ยหูโดนกระบองเพชรก็ไม่ได้นะเนี่ยมันเจ็บเหมือนกันอุ้ยเลือดเราลดเรื่อยๆแล้วว่ะกินก่อนฮึบฮึบฮึบนี่นี่นี่อุ้ยอย่ามาแย่งนะเอ้ยมันแย่งเอ้ยกินน้ำกินน้ำกินน้ำตรงนี้เราเห็นตรงนี้เราเห็นตรงนี้เราแอบมาหลบอยู่ตรงนี้เราเห็นนะฮึบ โอ้ อุ้ยสิบแปดวิเราจะตายก่อนไหมเนี่ยเอ้ยยอมมาทางนี้บ้างสิ ฮึบอย่าโดนนะโอ้ยโอ้ยน้ำแทงตาโอ้ยอุ้ยกินน้ำกินน้ำกระป๋องโค้กเออ โอ้สดชื่นโอ้ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะเลือดกำลังจะลดแล้วอึ๊บ อุ้ย เย้ชนะแล้ว